ดวงเดือนพฤศจิกายนราศีมีน ช่วงนี้คุณจะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน จะใช้ชีวิตกับการหาความสุขเป็นส่วนมาก ระวังจะมีปัญหากับทางผู้ใหญ่อยู่เรื่อยๆ แนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงนี้เลย จะเกิดแต่ปัญหา การงานไม่ค่อยดีเท่าไรนัก คุณจะปวดหัวบ่อยๆ ระบบทางเดินหายใจและการย่อยอาหารไม่ค่อยดี ความคิดสับสนและวกวนไปหมดกำลังวังชาก็ไม่ค่อยมีแนะนำว่าคุณคุณออกกำลังกายแบบเบาๆ นอนพักผ่อนให้เพียงพอก็จะช่วยได้ การเงินติดขัดและเก็บเงินไม่อยู่ แต่คุณไม่ต้องกังวลไปเพราะว่ายังมีทางที่จะได้เงินอย่างเรื่อยๆ ถ้าได้ก็มาจากเรื่องงาน แนะนำว่าคุณต้องเพิ่มความขยันให้กับตนเองมากขึ้น และรู้จักอดออมเงินไว้บ้างเท่านั้นก็ดีแล้ว ความรักช่วงนี้อาจจะห่างเหินจากคนรักของคุณอยู่บ้าง เนื่องจากทะเลาะกันบ่อยครั้งส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ช่วงนี้ คุณมักจะมีแต่คู่เทียม จะหาคู่แท้ในตอนนี้นั้นคงจะลำบากแนะนำว่าเรื่องรักพักไว้ก่อนจะดีกว่า สุขภาพวาสนาเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนนั้นสุขภาพมักไม่ค่อยดีเท่าไรนัก คุณมักจะปวดหัวบ่อยๆ ระบบทางเดินหายใจและการย่อยอาหารไม่ค่อยดี ความคิดสับสนและวกวนไปหมด